ความยากของคดีนี้คือของงานแบบนี้คือถ้าเราไปทำลายจุดสมดุลเหมือนที่ท่านอาจารย์บอกว่า
อาค่ะ
มากไปน้อยไปเนี่ยมันจะกระทบกลับมาหาเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยทำเร็วเกินไปก็อาจจะไม่ดี
อืม
และผมคิดว่าเราต้องศึกษากรณีที่มีประเทศใหญ่ๆในโลกนี้เขาเจอปัญหาแบบนี้ยาเสพติดแรงงานข้ามชาติคนลักลอบเข้ามาในประเทศเขาไม่ได้ไปสั่งให้ประเทศเพื่อนบ้านทำนะครับเขาบอกประเทศเพื่อนบ้านเธอต้องการความช่วยเหลือยังไงเธออยากจะสร้างศูนย์จัดการเธออยากจะได้งบประมาณไปเทรนไปฝึกฝนให้เจ้าหน้าที่อย่างคุณไปจับผู้ร้ายได้มากขึ้นหรือเปล่าบางคนบอกโอ้ยเขาจับได้อยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยไอ้วิธีการที่ใช้เรียกว่าระบบแครอทก็คือมีรางวัลให้
ค่ะ อืม ค่ะ อา
ไม่ใช่ stick คือไม่ได้เอาไม้ไปตีเขานะครับมันทำให้การแก้ปัญหามันเร็วขึ้นและประเทศไทยไม่จำเป็นต้องออกคนเดียวฮะเราก็จับมือกับอาเซียนสิครับนะฮะว่าจะมีประเทศเพื่อนบ้านคนไหนหรือถ้าจีนเขาบอกอ้าวช่วยกันเลยเป็นความร่วมมือระหว่างภูมิภาคเลยนะครับเพราะว่ามันกระทบทุกคนนะครับจะได้ให้ความปลอดภัยเกิดขึ้นกับคนจีนมาอยู่ในเมืองไทยอาจจะได้รับสาย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
call center เป็นภาษาจีนภาษาไทยด้วยก็ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราอาศัยความเป็นคนที่เป็นประเทศที่มีมิตรภาพกับหลายๆประเทศ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม
รวมศูนย์เข้ามาแล้วเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้ถูกจุดโดยการให้แรง โน้มน้าวไม่ใช่แค่
แรงจูงใจ
แรงจูงใจไม่ใช่แค่ไปบังคับไปว่าเขาว่าเขาทำผิดอาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
step หรือขั้นต่อไปที่รัฐบาลชุดนี้จะเดินต่อครับ
ค่ะ